มาออกกำลังกายกันอีกแล้วฮะสวัสดีครับเฮียป๋อง
เออเอาถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับ
ว้าวถ่ายแล้วสวัสดีครับเนี่ยวันนี้
เออ
อากาศดีแล้วเนี่ยโดนแสงแดดดูสิเนี่ย
เออ
บรรยากาศดีฮะ
มันบรรยากาศดีมันน่าชมนกชมไม้นะ
<laughs> บรรยากาศดูฟังเสียงนกฟังเสียงนก
เฮ้ย
อะไร
เห็นแย้แย้แย้
แย้
กลับกล้องดิกลับกล้องดิ
โอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้มีแย้ด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวดู
แย้แย้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
แย้คุณ
ไปนู่นแล้ว นู่นไง
อะไรดำๆแวบๆนู่นนะ
โอ้ไกลๆนู่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูปลา
ดูเดี๋ยวดูมันกระดกหัวดูมันกระดกหัวแย้
แย้บ้านคุณอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้น
แย้แย้แย้ น่ะเห็นไหมดกหัวแล้วน่ะก็ติ๊กยิงได้
โอ้โห เฮ้ย จริงเปล่า
ซูมไปดิซูมไปดิ
โอ้ยเดี๋ยวซูมต้องเดี๋ยว โอ้โหเฮียป๋องแย้บ้านคุณละตัวขนาดนี้
โอ้ย พังงาดแล้วพังงาดแล้ว ฮะ
<laughs> แย้บ้านคุณเหรอตัวขนาดนี้โอ้โห
เฮีย แย่ใหญ่ไง
แย้ใหญ่อะโอ้โหดูเนี่ย
แย่ยักษ์ แย่แย่ เนี่ยบ้องตันเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรอร่อยอะพี่
เอางั้นเหรอ
เออ
เคยกินนะ
ซับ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  ใส่พริกแกงปรุงโอ้ยแซ่บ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 สู
โอ้โห คุณนี่พูดนะสน้ำลาย
โอ้แล้วอ้วนดีจังเลย
ดู
เอาลายสีส้มมันไปไหนวะ
โอ้ย ใหญ่จริงๆอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดหมอบมันหมอบ
ดูเนี่ยตัวมันเดินมันเหมือนใน ไอตัวมังกรไอโคโมโดที่อินโดนีเซีย
เนี่ย เวลา ไม่เคยไป
ไม่เคยไปอ่ะก็ดูใน
เออ เนี่ยเหมือนตอนน้าเป็นนักเรียนจ่าเห็นไหมเยี่ยตะกายตึกอย่างนี้เลย
โอ้โห โอ้ใช่ใช่เออ เค
เออ
ยตะกายเหมือนกัน
เออมันก็เดินสระน้ำที่แรกมันจะไปไหนไม่รู้เนี่ย
โอ้โห เออ
เอาไปแย่มันพร้อมสู้อ่ะ
เออมันก็เดินกลับบ้านของมันแล้วน่ะ
อืม
ไม่เข้าไปทักมันหน่อยอ่ะ
ฮะ
ไม่เข้าไปทักมันหน่อยอ่ะ
Hi good morning
เออ <laughs> เฮียมาแล้วนะ
เฮียครับ
<laughs>
Good morning
โอ้นั่นน่ะมันฮะ
Good morning
มันชะเง้อมาทักแล้ว
Good morning
โอ้โหเฮียป๋องเอ้ย ตัวใหญ่จริงเลย
เออ ใหญ่ไงก็แพ้เฮียป๋องมา
อ้าว ดูนะ ครับ น่ดูเฮียป๋องจะเข้าไปคุยฮะ โอ้โห เออคนจะคุยกับเฮียรู้เรื่องเอ้ย <laughs> โอ้ เป็นไงบรรยากาศนะมาเดินออกกำลังกายนี่ได้เหมือนแบบ เป็นแบบซาฟารีอ่ะเนาะ
ใครบอก
<laughs>
มันธรรมชาติที่สมบูรณ์นะ
ใช่ใช่ใช่
โรงพยาบาลเรา ผมเคยพูดในหลายคลิปแล้วถ้าเกิดเคยฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็น ดงเหี้ย
เออเออ
ตัวเงินตัวทองก็แล้วกัน
อืมเออ
เดี๋ยวก็หาว่าพูดจาไม่เพราะอีก ตัวเงินตัวทอง
อืม
มันเป็นป่ากกป่าปือป่าทูบฤาษีอะไรพวกนี้
อืม เออเออ
เป็นหนองเลยนะ
โอ้ตรงนี้เนาะ
ผมมาชุดแรกๆชุดแรกๆเลยตั้งแต่ยังไม่สร้างตึก
อืม
มาอยู่โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วสมัยก่อนมันมีพวกมาสร้างนี่ก็กินไปเยอะเหมือนกัน
อ้าว <laughs> มีอาหาร
ไม่เห็นตอนเขากินหรอกแต่รู้ว่ามันมีซากอยู่
อ๋อ เออโดนเขาเอาไปทำอาหาร
แต่ก่อนมันยังไม่ใช่สัตว์คุ้มครองไงนะเล็ก
เออ
แล้วกินกันได้อย่างนัว
อืม
พอตอนนี้มันไม่ได้คุ้มมันมีเป็นกฎหมายคุ้มครองพวกนี้แล้ว
โอ้ไป
แม่งก็แอกเนี่ย
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเราเลย
แอก เหมือนว่าพวกมึงไงเหมือนนั้นมันยังฟังอยู่
แอบมีแอบฟัง
มันแย่นะ
อืม
มันก็เพิ่มปริมาณแล้วเราจะทำไง ให้โรงพยาบาลทำหมันให้มันเหรอ
เออก็น่าจะจัดหน่วยขึ้นมาทำหมันนะ
ทำหมันอะไรผมก็กินยาคุมดีกว่ามั้งง่ายดิ
<laughs>
มันไม่ใช่ไงโรงพยาบาลเราไม่ใช่สัตวแพทย์
โอ้ย มี อ๋อนึกว่าต้องวางแผนครอบครัวให้มันอีก
วางแผนครอบครัว แล้ว มันจะอยู่กันยังไงต่อไปมันจะเยอะขึ้นนะ
ใช่สิ อาหารอุดมสมบูรณ์การขยายพันธุ์ได้ดีมากอะไรเงี้ย
แล้วคนก็เอาปลามาปล่อยเอานั่นมาปล่อยเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลอะไรเนี่ยต่อชีวิตอะไรเขาก็เอามาปล่อยกันนะเนาะ
อืม เออแล้วเขา
ชาวบ้านในความเชื่อนะ
เออ
แล้วทีนี้มันก็เป็นอาหารอโนชาของไอ้พวกนี้เลย
นั่นแหละเออเมื่อวานก่อนผมดูคลิปไอ้ ที่พระรามสอง
ว่า
มีร้านกาแฟชื่อ ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
เหรอ
โอ้โหใหญ่มาก
เฮีย
ลงทุนสร้าง120 ล้าน
อ๋อนึกว่าเฮียใหญ่มาก
ไม่ ไอเป็นในดงเฮียเลยว่างั้นเถอะตรงพระรามสองอ่ะ
เออ อ๋อ
ใครที่ ลอง search ดูนะไอ ไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่ว่าให้รู้ว่าเฮ้ย เขารู้จักใช้ประโยชน์ในการแบบใช้ดงเฮียนะเป็นใน
นั่นเหรอ
แหล่งของ การทำ ธุรกิจว่างั้นเถอะ
แสดงมันมาฟังคลิปนาเล็กบ่อยๆว่าโรงพยาบาลเรามาสร้างอยู่ในดงพวกนี้
เออ
หรือเปล่า
ก็ไม่รู้สิแต่
หรือเปล่านี่เป็นคำถามนะ
เนี่ยลองไปดูฮะที่พระรามสองเขาบอกว่าต่อไปจะเป็นจุดแบบเช็คอินเลย
จุดเฮียเจอกัน
เออเฮ้ย <laughs> โอ้แต่สวยมากแต่สวยมากเขา
เฮียหรือ
ไอเออคุณ ไม่บรรยากาศไอ้ที่ร้านเขาเนี่ย
ธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติที่มันสมบูรณ์มันจะมีของพวกนี้ไปอยู่
อืม
ต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งเราภูมิใจอย่างหนึ่งเช็คอินได้เลยว่า มันสมบูรณ์จริงมันถึงจะมีนี่ไปอยู่กัน
อืม
แต่ถ้ามันไม่สมบูรณ์มันไม่มีไปอยู่หรอก
ใช่ใช่ คือตรงนั้นมันเป็นแหล่งของป่ากกป่าอะไรของมันอยู่แล้วนะป่าพวกไอ้
นักก่อสร้างก็หมดไปหลายตัวเหมือนกันนะ
อะไร เออนั่นแหละก็คงงั้นแหละเออ โหลงทุนไป120 ล้านแล้วก็ได้บรรยากาศของไอ้แบบ
ตัวเงินตัวทอง
อ่า แบบทุ่งโอ้โหตรงนั้นสวยมากเลยลองไปดูนะ
เลย เขาเรียกเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ บางคนบอกว่าน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวอะไรเงี้ย
เนี่ย มันไม่น่ากลัวหรอกมันกินดีกว่าเราอีก
อืม นั่นน่ะสิ
มันกินปลากินอะไรอ่ะ
เออ
มีไหมกินมะขวิดเฮียกินมะขวิดไม่มี
<laughs> ไม่มี ลูกไปกินลูกว่าอย่างนี้เหรอ
กินลูกว่าไม่มี
อ๋อไม่มี
มันกินของดีๆกว่าเราเยอะ
อืม เออใช่กินปลากินโปรตีนอย่างดีเลย เออ มีงูก็กินงูเออ
มันเคยเห็นกินงูเหรอ
มีปลาไหลก็กิน
อ้าวปลาไหลมันเป็นปลาเรายังกินเลย
น้าเล็กเห็น อันละเอาไว้เผื่อเฮียป๋องพาไปกิน
มันมีโอกาสได้กินหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เหมือนผมคั่วกลิ้งอ่ะ
อืม
ผมเอากระดูกอ่อนมาบดสับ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 แล้วก็หลอกลูกน้องว่า
เออ
เฮ้ยเนี่ย ไอ้แกงคั่วหนูนา
หนู เออหนูนา
มันไม่กินเลยมันเอาไปทิ้งไอ้บ้าเอ้ย
เออ บางคนก็ไม่กินใช่
ไก่โลเท่าไหร่หนูนาโล400-500มึงบ้าเหรอกูจะเอาหนูนามาให้มึงกิน มึงหวังไปเถอะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยว่าของทุกอย่างมันมีประโยชน์
อ่า
มีความสมบูรณ์มีอะไรแล้วมันแสดงให้เราเห็น เราก็จงภูมิใจว่าเฮ้ยตรงนี้มันสมบูรณ์มันอะไร
อืม
แล้วก็เปลี่ยนวิกฤตกับโอกาสแล้วอย่าไปทำลายความสมบูรณ์ตรงนั้นมันออกไป
เออ
ก็เปลี่ยนจากความสมบูรณ์สร้างอะไรให้คนมาดูเนี่ยผมพอฟังนะเล็กพูดผมยังอยากไปดูเลย
เออ อ่านั่นแหละเดี๋ยว
เนี่ยเรา
ถ้าเฮียป๋องได้ไปพระรามสองนะลองเช็คอินดูว่า
ไป บ่อยอยู่
เออเช็คอินตรงที่ว่า ร้านไอ้ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
จะเลยนะลองไปดู
เท่าไหร่ 20 ล้าน
120 ล้าน
120 ล้านโอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะ
ลงทุน นั่นแหละ
นะครับฝากขอบคุณช่วยกันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่าไปทำลายมันนะ
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับบ๊ายบัาย
ครับสวัสดีคร บ